อาจารย์ ได้ใส่สร้อยพระอันให้เบิ่งแหน่ติ โอ้
มันว่าขี้ร้ายก็มีของดีของเขาอยู่เด้อ
พระอิหยังแหน่นี่ มาหลายแท้ พู้นน่ะ อืม
นี่หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่ารุ่นที่หนึ่ง
พู้นน่ะ
ด้านหน้าหลวงปู่สุขด้านหลังเป็นด้านหน้านี่หลวงปู่สุข ด้านหลังนี่กรมหลวงชุมพรวัดมะขาม
คือหลายแท้ล่ะบัดนี้
ใส่สอยไหม
โอ้บ่หนักบ่อาจารย์
เจ็ดองค์บ่นักเนาะ
บ่หนัก
สมเด็จวัดลำคังบ่ว่าแท้หรือปลอมดอกมีสมเด็จจันโต
ได้มาใส่นี่คือหลายแท้
โอ้ยของตกทอดแต่พ่อแต่แม่เพิ่นดอกแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นเอาให้
โอ้
ตกทอดแต่ดึกดำบรรพ์เพิ่นดอก
พู้นน่ะ
โอ้ยบอกไปสั่นเลยขอเขากันนั่นแหละ
<laughs> เอ้า
ขอเขาเออขอเขากันอะไรกันเลยบอกไปสั่นแหละ